ทั่วโลกชื่นชมแจ็คสันหวังทำสิ่งนี้ให้กับทีมงานนี่แหละสุภาพบุรุษตัวจริง มีอากาเซ่ติดตามและชื่นชอบจำนวนมาก หรือเรียกได้ว่าทั่วโลกก็ว่าได้สำหรับแจ็คสันหวัง นักร้องศิลปินที่มีแฟนคลับหลงรักติดตามมากมาย ไปไหนมีแต่คนรู้จักและเรียกเสียงกรี๊ดได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้พี่แจ็คได้อยู่ประเทศไทย ที่ก่อนหน้านี้มีคอนเสิร์ต World Tour แจ็คสันแวง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง Bangkok วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องโมเมนต์สุดอบอุ่นของพี่แจ็คหลายคนเห็นแล้วใจระทวยกับความน่ารัก เอาใจใส่ทุกคนรอบข้างเป็นอย่างดีแม้กระทั่ง ทีมงานมีคลิปทีมงานสาวรายหนึ่งเดินอยู่แล้วรองเท้าหลุดพี่ โอ้แจ็ครีบหันไปหยิบรองเท้าให้และดึงทีมงานใส่รองเท้าให้เรียบร้อยก่อน งานนี้เหล่าอากาเซ่ตามชื่นชมพี่แจ็คทั้งบอกว่า ประเด็นคือเขาไม่ได้เพิ่งมาแสนดีตอนนี้ด้วยนะ เขาแสนดีมาตั้งแต่เดบิวต์ไว้ก็เจ็ดให้เกียรติคนอื่น เป็นสุภาพบุรุษมาตลอดจากวันแรกถึงวันนี้ผู้ชายคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย หยิบมาให้รอให้ใส่ก่อนตบหลังเบาๆปลอบไม่เป็นไรนะแสนดีที่สุด ตกหลุมรักรอบที่ล้าน โดนตกตั้งแต่นางหยิบเศษอะไรออกจากหัวนักฟุตบอล ฉันทั้งขำทั้งเอ็นดูแต่ก็ love you นะ ไม่แปลกใจมีแต่คนรักแฮชแท็กสุภาพบุรุษ นาทีนี้ไม่สามารถรักใครได้อีกแล้วแม้กระทั่งผัวก็เถอะแฮชแท็กรักเขา น่ารักแบบนี้ไงคนรักทั้งโลกแล้ว